สวัสดีครับผม วันนี้นะครับ จะพามาหาปลา นะครับผมปลาธรรมชาติครับวันนี้ ปลาธรรมชาติครับ หมายเด็ดครับหมายเด็ดวันนี้ มากันสองคนครับวันนี้มากับเซียนวุฒิครับสองคนครับ หมายของเราครับผม ห้วยมันใหญ่ครับต้องใช้แพลงครับผม ปลาธรรมชาติครับเดี๋ยวมารอชมกันครับผม ว่าจะ ได้มากได้น้อยได้ปลาอะไรกันบ้างนะครับผม นี่ครับผมเซียนวุฒิครับ
ครับสวัสดีครับ
พามาเดินสายครับผมพามาเดินสาย
ครับสวัสดีครับ
<laughs> นี่ครับก่อนลงเราเดี๋ยวก็กินข้าวครับผม เรากินข้าว ก่อนครับเอาแรงครับวันนี้มาก็ไม่เช้าแล้วครับบ่ายแล้ว
ไม่สายครับสวยแล้ว
นะครับผม สวยแล้ว <laughs> เซียนวุฒิมาสวยแล้วครับ <laughs> นี่ครับโอ้ปลาก็ผุดดีอยู่ครับหมายเด็ดครับหมายเด็ด นี่ครับเดี๋ยวรอชมกันครับ
เฮ็ดบ่เป็นนั่นแล้วนะ
นี่ครับบนครับบนซ้ายบนขวาแล้วครับ เดี๋ยวจะได้ดูกันนะครับ รอชมผลงาน
รอชมครับ
อีกไม่นานครับผมอีกไม่นาน
ท่านผู้ชม
ว่าจะหมานไม่หมานครับสายธรรมชาติครับวันนี้ พรุ่งนี้จะไปบัตรแพง 2,500 บาทที่บ้านเหลื่อมนะครับฝากติดตามด้วยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีคลิปดีๆมาให้ พี่ๆเซียนแหได้ดูอีก
ครับ ครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ไปต้นน้ำก่อนครับผม เราจะได้ร่องแพลงมา หนาว
ดูรอบๆบรรยากาศนะครับ
หมายเด็ดหมายเด็ดครับหมายเด็ด
น่าอยู่มากเลย
นี่มาสองคนครับ
สองท่าน
หาปลาขาวหาปลาขาววันนี้หาปลาธรรมชาติครับ
แหสองคน มาสองคนแห10 ปากครับ <laughs> มาถึงแล้ว โอ้ให้หน้ามันสอยอยู่เนาะ
ท้ายไปเรื่อยท้ายรถ ไปตัดเอา
ลอยน้ำเสาะนะครับ เสาะล่องเสาะล่อง
กดหยุดเลยก็ได้แล้วค่อยไปเข้าตอนมัด
กดหยุดตัวเลย
ตัวสีสี่เหลี่ยม
เอาครับท่านผู้ชมครับ ขอเสนอ บาทแรกครับบาทแรกครับเป็นไงครับโอ้โห รอดูรอชมกันครับ ไว้ถิ่มไว้สั้นดิ ปากไม่ ล่ำมาอีก บาทที่สองครับบาทสองบาทนี้
แช่ครับบานแช่
วนมันบอลสูครับเบิ่งมันบอลสู <laughs> ย้อมมันไหลมันบอลต้นนานะครับ ไปแล้วครับ ปากที่สองครับไปแล้วครับโอ้โห บาทนี้บ่แตกบาทนี้ติด ใส่กระได
มาดูลุ้น
ลุ้นครับ ปากแรกที่หวานไป เป็นไงครับ ดูนะครับ โอ้มันก็ท่าแดดเว้ยมองไม่เห็นหงเนาะ ดูครับโอ้โห ดูครับ บาทแรกครับบาทแรกบาทเดียวโอ้โห พนักงานเตรียมปลดเลยนะครับเตรียมปลดเตรียมปลด
หมานครับหมาน
ปลดจากตำแหน่งนะครับ
หมายลับครับหมายลับ
ธรรมชาติครับ ธรรมชาติบ้านเองเลยนะครับ นี่นับตัวไม่ถูกแล้ว ไทยโคราชมาดึงแล้วนี่ทั้งดึงทั้งด่าล่ะ ตอนนี้เซียนกิ๊บกำลังทำเวลาครับ เดี๋ยวจะได้ไม่มีเดี๋ยวกลัวจะไม่มีเวลาถอน <laughs> ไปแล้วครับ บาทที่สองครับโอ้บาทที่สามบาทที่สามว่าล้ำผิด เขาจีหัวขวนเขาได้เลยเนาะ ว่าไปทัวร์ได้เลยวะ
เอาละครับผมเอาปลาไปให้แผนกปลดครับ
ปลดอย่างเดียวครับ โดนปลดอย่างเดียวครับโดนปลด ต้องดึงซอยกันได้เนาะ อยากดึงไ่เห็นเลย ว่าละเต้นออกก็มีโอ้ย เบิ้งครับเบิ้งครับบาทแรกนะครับ เป็นยังไงครับโอ้โหถึงจอมก็มี เอากด
ครับผมเสียนวุฒิกำลังครับแผนกสลัดครับแผนกสลัด
เต้นออก
นี่ครับปลาขาวครับผม โอ้โห
โอ้บ่มีไอ้นี่ดีเลยเนาะจริงอะ
นี่ครับ
บ่แม่นแคนนะครับ
พามาลุยครับสายน้ำครับวันนี้สายน้ำ เสียนวุฒิกำลังแกะปลาครับ
มือสำรองครับมือจริงไม่ได้มาครับวันนี้
<laughs> นี่ครับผม ชมบรรยากาศเรื่อยๆครับ นี่ครับผมโอ้ปลดใจเลยครับผม
หมดประกันครับ
สู้ไหมครับสู้ไหม สู้ครับสู้ครับ
สู้ครับ
<laughs>
เอาครับเริ่มเลยครับ เบิ้งครับ เบิ้งปากนี้นะครับ จะเป็นยังไง
ปลาไหม
จะมีปลาไหมปลาครับ ผมคนกรุงเทพครับผมคนกรุงเทพ
โอ้โหเงียบจ้อย
เงียบจ้อยครับได้2-3 ตัวครับบาทนี้ ดูดังนี้ครับ พ่อน้องอันดาครับชอบสาวมากเลยครับ สาวกระได รอดูครับ บัตรฟรีบัตรฟรีตลอดงานครับ มันก็หมุนลอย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 ไปเที่ยวบัตรเนี่ยคนเนาะ มาแล้วครับ มาแล้วครับโอ้โหก็พอได้อยู่นะครับ ได้ปรากฏดูครับโอ้โห เดี๋ยวเด้อ ดูนะครับ ตากล้องแนมไม่ค่อยเห็นแล้วครับ แดดส่องครับ ดูนะครับมารับชมมาชมกัน ได้2 ตัว หายแล้ว
กำลังไปหาครับกำลังไปหา
กูล่ะ มันบ่อนตัวหนาแท้ หนาวบ่ หนาวบ่ ปักหลักบ่
โอ้กระโดดออก ปลากระโดดออกจากแหดังนั้น
โอเค วางสมอเรียบร้อยครับ เซียนบอกว่าปลดไม่ไหวครับ
ปลา จะเอาสดก็ดีต้องสงสัยต้องไปกินในน้ำครับผม
<laughs> ปากนั่นเด้ปลดไป
ดังดำเมื่อไหร่วะ
ดังดับไม่ผมก็ได้
เดี๋ยวเอาดังนี้ก่อน ดังนี้ครับผม
อยู่ใส่ล่ะ
นี่ได้ทำ
โอ้
กี้โดนปลาใหญ่ครับผมเอาไม่อยู่ครับแหทีครับ ขาดไปเลย ปากนี้จะมีปลาไหม แล้วหนึ่งสอง
ดูครับ ดูแล้วครับโอ้โห โอ้ โอ้โห ดูครับดูบาทนี้ครับ เรียบร้อย ถูกของครับถูกของ
กดใหญ่ครับ
ดูครับเป็นไงครับ เป็นยังไงครับท่านผู้ชม รอรุ้นกันต่อไปครับ
ตอบ โอ้ของแท้เลย
โอเคแล้วครับ
นี่ครับผมตัดภาพมาแล้วครับมาดูเซียนวุฒิครับ <laughs> ไม่มีเวลาหวานแหเลยครับ
ไม่ได้หวานครับ
ปตะปา
วันนี้ไม่หวานครับ
เอาเดี๋ยวดึงแหเอาดางเขียวขึ้นมาอีกหนึ่งดางครับ
แต่ปลา
นี่ครับปลาก็จะเริ่มได้แล้วครับผม ประมาณกิโลนึง นะครับก็
ใหญ่ก็ได้อยู่ครับ
ถูกเรื่อยๆครับครับ เมื่อกี้ได้ปรากฏตัวใหญ่นะครับโชว์ปรากฏใหญ่นะครับ
ไอ้กดใจครับ
นี่ครับโอ้โหแยกถุงด้วยครับผมเพื่อการคัด
เพื่อพี่น้องชาวบ้านหนองแวงครับ เดี๋ยวไม่เท่าจาก
ครับผม สนุกสนานกันไปครับ
อุดเรา
ครับผมติดตามชมครับบรรยากาศดีครับหนาวเล็กน้อยครับผม
ปานกลาง
ปานกลางครับ
ดูครับเต้นในแหสวดๆเลย
ครับปลดยังไม่เสร็จครับนี่อีกปากนะครับ นี่ครับปลาขาว มีทั้งเล็กทั้งใหญ่ครับผมเมื่อกี้โดนปลาใหญ่ครับชนแหขาดไปแล้ว เดี๋ยวรอชมผลงานต่อครับ เดี๋ยวมาลุ้นอีกปากนึงครับว่าปากนี้ยังไม่ได้ ปลดเลยครับผม
จี้ไปทางไหนนอกบ้าน มันหมุนไปเลย
ครับรอลุ้นกันครับ ครับของเก่ายังปลดไม่หมดเลยครับยังแกะไม่หมดเลยครับรอลุ้น ว่าจะมีตัวกี่ตัวครับผม รอชมกันครับ
อันนี้เสียนวุฒิบาทเองเลยนะครับ
เสียงวุฒบานเองครับแช่ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วครับ จะมีตัวไหมเดี๋ยวมารอชมกันครับ ลุ้นครับพี่น้องลุ้นกันครับลุ้นครับ มีกระตุกก็มีกระตุกครับผม นี่ครับผมบัตรฟรีครับวันนี้บัตรฟรีครับ ปลาธรรมชาติครับปลาขาวครับปลากดปลาขยงครับ นี่ครับผม
ไม่เห็นตำเลยครับ
ไม่ทราบเลยครับ รอดูครับจะมีตัวไหมครับ เอาหนึ่งแล้วครับ หนึ่งแล้ว โอ้โห ทั้งปลาทั้งไม้ครับโอ้ สุดยอดครับผม โอ้ไม่ธรรมดาครับ โอ้ดีครับบัตรฟรีครับวันนี้โอ้สุดยอดครับผม
ยังไงจะ อดไหวครับวันนี้
ไม่รู้จะนอนหลับไม่รู้จะนอนเย็นครับโอ้สุดยอดครับผมโอ้ทีเด็ดครับ
มาดูปากนี้นะครับ
หาน้ำกินกันครับ
ทั้งวันนะครับวันนี้ครับ โอ้โหดูครับ
ฟรีครับบัตรฟรี
บัตรฟรีครับบัตรฟรี ยังไม่เอาขึ้นมาอีก2ปากแล้วครับ บัตรฟรีตลอดงานนะครับตลอดสาย ได้ไม่ค่อยเยอะครับไม่เต็มตาสักเท่าไหร่ ก็แค่นี้แหละครับดูครับ
ครับผมเรื่อยๆเอื่อยๆครับวันนี้ ยาวครับทั้งวันครับวันนี้ เดี๋ยวเก็บภาพ การหว่านปลานะครับวันนี้หมายธรรมชาติครับวันนี้มา2 คนครับกับเซียนวุฒิครับ ครับผม เซียนวุฒิครับ ลุ้นครับผมลุ้นครับไม่แตกครับวันนี้ ไม่แตกครับ ตำไหมครับ
ตำครับ
ไม่ตำครับไม่ตำหนึ่งครับ สองครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับมาลุ้นกันครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับโอ้ นี่ครับผมโอ้โหสุดยอดครับผม บัตรฟรีครับบัตรฟรี มาแล้วครับดึมดึมดึมมาแล้วครับ นี่ครับโอ้ ก่อนกลับครับ หวานอีก2 ทีครับโอ้โห นี่ครับก่อนกลับบ้านครับผมหมายเด็ดครับหมายเด็ด นี่ครับผม เดี๋ยวมารอชมผลงานครับ โอ้ครับก่อนกลับบ้านครับผมไอช่อนครับโดนแล้วครับโดนเสียนวุฒิครับ นี่ครับโอ้ตัวใหญ่เลยครับ นี่ครับผมโอ้หมานครับหมานหมานหมาน ครับผม แปะซ้ายครับผม <laughs> นี่ครับผม สดสดครับโอ้โห สดกว่านี้ต้องลงไปกินในน้ำครับผม นี่ครับผลงานวันนี้ครับ ครับผม น่าจะได้อยู่ประมาณสัก 7-8 โลครับ หาปลาธรรมชาติครับผม นี่ครับผมหมายลับหมายลับครับ <laughs> ใครอยากรู้สอบถามมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ถ้างั้นคลิปนี้เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับผมพรุ่งนี้จะพาไปลุย บ่อเงินแสนครับผมฝากติดตามด้วยครับพรุ่งนี้นะครับผม พรุ่งนี้ บัตรราคา 2,500 บาทนะครับผม ฝากติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับผม